สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พาเพื่อนคนรักไม้มาที่โรงเลื่อยครับ วันนี้ไม่รู้ไปหาคลิปหาคอนเทนต์ที่ไหน เข้าโรงเลื่อยนี่ ได้นะคลิปแน่นอนครับเพราะยังไงเขาก็ทำงานกันครับ นี่ครับมาถ่ายการแปรรูปไม้ให้เพื่อนๆได้ชมครับบางคนบอกว่าชอบดูครับดูแล้วจะหลับครับ ดูแล้วเพลินดีเขาบอกกันนะครับ นี่ครับน้องนบกำลังแปรรูปไม้สักครับเป็นไม้สักจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้นะครับไม้ถูกต้องตามกฎหมายครับ โรงเลื่อยก็ได้รับใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายเช่นกันครับ ถ้าไม่ได้รับ อนุญาตถูกต้องตามกฎหมายทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ ไม้สักก็เช่นกันครับถ้าไม่ได้รับอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายครับ ไม้สักเป็นไม้ประเภทหวงห้ามครับมีไว้ครอบครอง ถ้าไม่มีหลักฐานที่มาผิดกฎหมายนะครับเพื่อนๆครับ ไม้สักเนี่ยอยู่ตามบ้านเรานะครับถ้าไม่มีหลักฐานที่มาครับ มันจะผิดนะครับมัน อาจถูกจับกุมได้ครับ แต่ถ้าเป็นปลูกสร้างบ้านไปแล้วอะไรทำนองนั้นไม่เป็นไรครับถ้าเป็นไม้แปรรูปแบบแผ่นๆแบบนี้ครับเอาไปวางไว้ครับถ้าไม่มีหลักฐานที่มาครับไม่มีหนังสือกำกับไม้แปรรูป ถือว่าเป็นไม้เถื่อนนะครับถูกจับได้นะครับ ถูกดำเนินคดีได้นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับไม้สักที่จะทำแบบนี้ได้ต้องได้รับอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายครับไม้สักที่เราจะเก็บ เอามากองตามบ้าน เราแบบนี้ครับต้องมีใบหนังสือกำกับ ไม้แปรรูปนะครับถ้าไม่ใช่อย่างนั้นแล้วก็ถือว่าเป็นไม้เถื่อน ถูกจับกุมขึ้นมาติดคุกได้นะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับไม่ใช่ มาพูดให้กลัวนะครับ นะครับไม้สักแปรรูปครับเมื่อแปรรูปออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ นำไปทำเฟอร์นิเจอร์ช่างเขาก็จะเอาไปตากแดดทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือนสองเดือนนะครับจึงนำมาทำได้ครับถ้านำไปทำเลยบอกเลยครับ แตกแน่นอนครับ ไม้สักเป็นไม้ที่เก็บอุณหภูมิเก่งนะครับหน้าร้อนนี่ก็จะ เขาเรียกว่าจะยุบตัวครับหน้าฝนนี่ก็จะพองตัวขึ้นครับ คือว่าถ้าเอาไปทำประตูหน้าต่างเขาบอกว่าหน้าฝนเนี่ยจะเปิดยาก หน้าร้อนจะเปิดง่าย ถ้าเป็นเฟอร์นิเจอร์ ถ้าเป็น หน้าฝนก็จะดันครับ พอถึงหน้าร้อนก็จะหดตัวก็จะมีรอยห่างนิดๆหน่อยๆครับ แต่ธรรมชาติของไม้ครับคงทนถาวรครับ อาอาจจะมีบ้างครับใช้ไปตามกาลเวลาเนาะ ห่างนิดๆหน่อยๆครับแต่ไม่น่าเกลียดครับเฟอร์นิเจอร์ แต่ละชิ้นที่พวกเราผลิตกันเนี่ยครับ ไปถึงมือลูกค้าแล้ว เป็นมรดกตกทอดแน่นอนครับ อย่างอย่างน้อยครับ อายุการใช้งานนี่ห้าสิบหกสิบปีแน่นอนครับ อ่าไม่มีพังหรอกครับ เพราะว่าเป็นไม้จริงครับ ไม่ใช่ไม้อัดครับทำจากไม้สักแท้ๆเลยครับ อ่าเนี่ยครับ คุณภาพของไม้ก็อยู่ที่แต่ไม้แต่ละส่วนครับ คุณภาพสินค้าก็อยู่ที่ช่างแต่ละคนครับ ฝีมือช่างครับ ว่าใครจะมีฝีมือขนาดไหนครับ ฝีมือดีมีครับ ไม่ดีมีครับ เหมือนกันครับ ถ้าช่างรับผิดชอบดีครับ ไม้เราแห้งตากไว้นานครับ ก่อนจะนำมาทำเฟอร์นิเจอร์เราก็อยู่คงทนถาวรได้นานเช่นกันครับ การเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์เพื่อนๆก็ดูกันเอาเองครับ ไม่บอกว่าใครดีใครไม่ดีนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับ